ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Madame Pimmy Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ Unboxing เห่อแกะกล่องกันค่ะ จะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ชาดา อันนี้ก็จะเป็นน้อง Chanel คนเล็กนะคะ คนใหม่ของคุณพิมพ์ค่ะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาแกะกันนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆชมถุงก่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงของน้องนะคะ ก็จะมีดอกคาเมเลียค่ะ สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นตัวอักษร Chanel เป็นตัวนูนนะคะ เวลาสัมผัส texture ของเขาก็จะเป็นตัวนูนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบนะคะ ผูกมาอย่างสวยงามเลย คุณพิมถาม เอส เอ นะคะว่าทำไม เอส เอ ผูกโบสวยจังเลย เรากลับมาผูกเองที่บ้านก็ไม่สวยแบบนี้นะคะ เอส เอ ก็เลยบอกว่าก่อนที่เขาจะผูกเนี่ยก็จะมีการ train ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัวอักษร Chanel เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีดอกคาเมเลียค่ะ นี่ค่ะ อยากเห็นข้างในแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวต้องค่อยๆหยิบนะคะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จของน้องนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นรายละเอียดของใบเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ที่จริงใบเสร็จต้องพับนะคะ แต่คุณพิมพ์ไม่ได้พับ กลัวกลัวเขายับนะคะ นี่ค่ะ อยากเห็นกันแล้วใช่ไหม อ่า นี่ค่ะ ชาดา นี่นะคะ น้องเล็กคนใหม่ของคุณพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของน้องนะคะ ก็จะมีดอกคาเมเลียแล้วก็ผูกโบมาอย่างสวยงามอีกเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ นี่ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมกันนะคะ เป็นสีอะไรให้ทายค่ะ ใครทายถูกมีรางวัล นี่ค่ะ เราค่อยๆแกะเนาะ นี่ค่ะ อ่า วันนี้ก็ได้ไปซื้อน้องกับเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะสลับกล่องหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้ากล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน สาม สี่ แช่ดา อ้าว ยังไม่เจอนะคะ ยังไม่เจอน้องนี่ค่ะ ก็จะเจอถุงผ้านะคะ น้องก็จะอยู่ด้านใน นี่ค่ะ ถุงผ้านะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอุปกรณ์ก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็น คู่มือนะคะ การดูแลรักษาน้องนะคะ ก็จะมีภาษาไทยด้วยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี ใบเสร็จนะคะ แล้วก็คู่มือค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา วางกล่องไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น ถุงผ้าของน้องนะคะ มีตัวอักษร Chanel ตัวนูนเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ แช่ดา เจอหรือยังคะ เพื่อนๆเดาถูกไหมคะว่าคือสีอะไร ใครที่เป็นเพื่อนๆนะคะ ในเฟซของครูพิมพ์ ก็จะทราบแล้วเนอะว่า คงจะเป็นสีนี้เนาะ นี่ค่ะ แช่ดา น่ารักไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องมีชื่อรุ่นว่า Chanel Classic Card Case นะคะ จริงๆก็คือ Card Holder นั่นแหละ เอาไว้ใส่การ์ดนะคะ แต่ก็น้องก็สามารถใส่ธนบัตรใส่เหรียญใส่การ์ดได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมี Pocket Smile นะคะ ไว้ใส่การ์ด น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะ อะไหล่ของน้องก็จะเป็น light gold นะคะ เป็นสีทองอ่อนๆค่ะ นี่ค่ะ สีน่ารักเหมาะกับคุณพิมพ์เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ออก ด้านในก็จะเป็นกระดุมนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าของน้องก็จะใส่บัตรได้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องด้านในก็จะเป็นช่องใหญ่ค่ะ อ๋อ แล้วก็จะเป็นการ์ดโฮโลนะคะ การ์ดโฮโลนี่ค่ะ ก็จะเป็น การ์ดโฮโล โฮโลสามสิบนะคะ ของปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ นี่ค่ะ ข้างในของน้องก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถใส่การ์ดได้ประมาณสิบใบค่ะ แล้วก็ใส่ธนบัตรนะคะ ได้ น่าจะ ได้หลายใบนะคะ ก็ดูก็ใส่ดูตามความเหมาะสมเนอะ อย่าให้น้องเขาแบบ ป่องเกินไปเดี๋ยวจะเสียทรงนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย คุณพิมพ์ชอบมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ารัก เป็นสีคล้ายๆสีลูกกวาดสีขนมเนาะ เขาเรียกว่าชมพู ชมพูอะไรชมพูนมเย็น ชมพูนมเย็นก็จะจะอ่อนกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณพิมพ์ลอง เอามาจับคู่กับน้อง Coco Top Handle นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช้คู่กัน ก็ดูน่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ นี่ หาน้องสาวให้เขานะคะ พอดีคุณพิมพ์มี Zippy Wallet นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ เป็นซิปรอบของหลุยนะคะ สีแดง ซึ่งเวลาใช้ใบเนี้ยค่ะ ถ้าน้อง Zippy Wallet ใส่ลงไปเนี่ย กระเป๋าเขาก็จะเต็มนะคะ ซึ่งจะเหลือพื้นที่ในการใช้งานน้อยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จึงต้องหาน้องใบใหม่นะคะ ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะ ก็ใส่ลงไปก็จะเหลือพื้นที่ไว้ใส่อื่นได้เยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไง จะมารีวิวกันใช้งานให้นะคะ ว่างๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะขนน้องแต่ละใบเนี่ยที่ยังไม่เคยรีวิวอะค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยว คราวหน้ามีอะไรอัปเดตนะคะ เดี๋ยวคุณพิมพ์จะมาทำการรีวิวให้ชมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ